สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ออกหน่วยสัตวแพทย์พระราชทาน เพื่อควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นวันสุดท้าย วันนี้ที่ศูนย์กีฬาสะพานหิน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้หน่วยสัตวแพทย์พระราชทานจากจังหวัดภูเก็ต สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ต สำนักงานปศุสัตว์เขต แปด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่เขต แปด เทศบาลนครภูเก็ต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต รวมทั้งกองทัพภาคที่ สี่ โดยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด กองบัญชาการทัพเรือภาคที่ สาม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกหน่วยจัดกิจกรรมสัญจรอย่างเต็มรูปแบบ ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ และผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสุนัขและแมว รวมถึงให้ความรู้ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยงเป็นวันสุดท้าย เพื่อควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อีกทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระของประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยง ในวันนี้มีสุนัขและแมวที่ประชาชนนำไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัว และมีการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตัว เพื่อควบคุมและตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้ามาสู่คนและสัตว์ สนองตามพระปณิธาน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ด้วยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย ตามแนวทางขององค์การอนามัยโลก ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยพบผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นจำนวนมาก ภายหลังที่ได้ดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน พบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้ามีจำนวนลดลงอย่างมาก สอดคล้องกับจำนวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าที่ลดลงเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เป็นผลจากการทรงงานขององค์ประธานที่ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องภายใต้แนวพระนโยบาย สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์พระราชทานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตลอด สาม วันที่ผ่านมา มีประชาชนนำสุนัขและแมวเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว และเข้ารับการผ่าตัดทำหมันจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ตัว เป็นประโยชน์อย่างมากในการดูแลป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพของสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนให้ปลอดภัย เพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพอนามัย และการสาธารณสุขของประชาชนในประเทศ และระดับนานาชาติในอนาคตอย่างยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ